เนี่ยมาดูเจ้ายักษ์เขียวกัน คันนี้โหดคันนี้ ทอลั่นสุดครับในเขตนี้ คันนี้โหดสุดแล้ว เสียงแบบโหดมากคันนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวตอนออกตัวนะครับตอนนี้ลึกกรึงสลิงดะสันบัด รา อารา อารา พอไหน อ๋อ อันนี้ต้องอ่านเน็ตอ่านเน็ตรีวิวมึง เออ อ่ะไหนๆก็มารีวิวต่อเลยอย่างนั้น คันนี้ระบบหม้อน้ำเดิม ครับ ซีสูบ นี่ครับใช้ระบบแบบ กี่เฮาอุ้ยเตะมัดกับโซสเกิล อ่า ขั้วเดียวกันเลยสีสีขั้ว บอมอไซค์ก็สีหัวเทียน ชุด กี่เฮาสเดเต โซเก่งบางเนี่ยแบบ ตัวเนี้ยสีสีแถวเลย เผาเออเผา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 หัวเผาหัว นี่ อันนี้ขนาดยังไม่ใส่ ธรรมดานะครับยังแฟตๆเลย อันนี้ ช่วงหน้าเนาะของ อ่าปิกอัพทั้งหมดนะครับ รถเกษตร ครับ มานี่นะครับ ก็ มีฟิวมีอะไรเหมือนรถยนต์เลยนะครับ นี่ มีตัวจ่ายไฟ ตัวคุมไฟบฟิวตัดฟิวในฟิวนอกหมดเลยคันนี้ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ของ รถ อ่า ซีสูบธรรมดาเราแบบ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับแบบโรงงานเลยแต่ เปลี่ยนเฉพาะ โครงตัวโครงสร้างเท่านั้นนะครับ รถเกษตร ท่อก็ลั่นเลย ตอนนี้กำลังอยู่ในการ modify ตัวนี้ครับ จะใส่อีกล้อหนึ่งว่า เพื่อบรรทุก กำลัง modify นะครับเออวินนี่ นี่ ดู คันนี้แรงแรงอู้เสียงลั่นมากโหดโหดโหด นี่มาเมื่ออามูติดไหม นี่ คันนี้ก็ เพิ่งเสร็จ มาดู โอ้ มาดูระบบเสียง ให้เสียงภาษาไทยก่อน โหดมากเลยปั๊บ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 เลย คันนี้เจ้าของจะมาทำโครงเองครับ แต่ตอนนี้ระบบอะไรได้หมดแล้วครับแต่เหลือแต่โครงครับ ยังโหดอะ ตรงนี้จะใส่จะทำใส่ล้ออีกอันหนึ่งครับ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่วิ่งได้แล้วครับคันนี้ เจ้าของจะมาตีตีคอกเองครับคันนี้ แต่รูปทรงได้แล้วครับแต่จะตีคอกทำสีทำอะไรเอง จะมายิงสีเองครับทั้งคันนะครับ อืม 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 นู่นเจ้าของเสื้อสีส้มนะโอ้กี่โตรเจ็ด เนี่ย ก็เจ้าของจะมาทำเอง ยังไม่ได้เต้มอะไรดีนะครับเพนเตะเตะให้มันติดติดนะครับ ต้องอย่างนี้นะครับ ระบบ อันนี้ใช้เกียร์สองอันเลยนะครับ อันนี้ตัวช่วยเวลาบรรทุกของหนัก ใช้ใช้เกียร์ตัวนี้ช่วยครับ ถ้าใส่ไม่ถูกแต่เกียร์จะแตกก็น้อยก็พืชนะคะ โอ้ นี่มาดูการเติมคยอลเติมลมนิดหนึ่ง ถ้าใส่ไม่ดีนี่จุกมันหลุดไปพลุด เรียบร้อยเลยเนอะ
เบิร์ดเลยตึม
เบิร์ด อันนี้หก รูแปลงเป็นห้ารู
เอาเท่าไหร่
ยังมีเกวัดระดับด้วยนี่
ฮะ
ดูว่าเกณฑ์ดะประมาณ
ដាក់មិនត្រង់ <laughs> ដាក់មិនត្រង់แกะมือปรุงវា
นี่มีสามสิบยัง
นี่ครับ อันนี้ลูกที่สอง เกียร์แบบ เนี่ยครับโยกโยก ดู อันนี้แค่สองครับเดี๋ยวรถเสียเจนี่มีสามนะครับสามอันนะครับอันนี้แค่ระบบสอง ระบบ กินละ
อาจารย์ชม
แพงเดี๋ยวโจตัวว่าขายบานเราปันปรำ คันนี้ก็หมดประมาณคร่าวๆก็เจ็ดหมื่นแล้วนะครับรวม รวมหมดเลย ถามเจ้าของเมื่อกี้ เจ็ดหมื่นครับใช้ได้เลยนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเหลือนี้อีกอ่ะ มือก่อน ว่าจะเครื่องจะฟิตไหม จะทีเดียวติดหรือไม่ติดเอา ดูก่อนเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไหมพับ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 โอ้ทีเดียวรู้เรื่องเลย เครื่องแน่นแน่นครับปับปับเลยนะครับ โอ้ เสียงตรเลย ท่อนี่สามนิ้วนะครับ คันนี้ห้านิ้วครับปลายห้านิ้ว
ห้าหรือหกนี่แหละประมาณนี้
ห้าห้า ดูคันนี้จะเสริมล้อหลังอีกอันหนึ่งครับ
ต่อหลังด้วย
จะส่งไอ้ดะเพลาพัง
ฮะ
จะใส่เพลาหรือไม่ใส่
ใช่เปล่า
เพลาหลัง
นี่เปล่า
นี่นะ โอ้นี่
อันนี้อันนี้ใส่ดูก่อนว่าใส่ล้อไปมันจะยัง
อ๋อ มันจะติดข้างหน้าดิ
ไม่ติดใส่เลย
ติดเลย อันนี้เจ้าของก็ออกแบบเหมือนกันครับ อันนี้ใส่เพลานะไม่ได้เต็มเอานะครับเพลาหลังเลยนะดู คันนี้ก็อนาคต จะทำเป็นรถแห่ครับ อันนี้มาดูการวางตำแหน่งครับ ใส่ยกเครื่องเสียงใส่แล้วก็ ทำรถแห่แบบบ้านๆครับไม่ใช่แบบรถแห่แบบ สวยๆแบบ ตึบตับแบบ รถแห่แบบธรรมดานะครับใส่ เครื่องปั่นไฟใส่ ใส่เบสใส่กลางแล้วก็แห่นะครับ อนาคตเขาจะทำแบบนั้นครับก็เลย ซื้อมาแล้วก็ให้ช่างทำ ก็ เสร็จแล้ว ต่อไปก็เก็บงานเองแล้วก็ ออกแบบวางชุดลำโพงเองครับว่าจะวางตรงนำตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน แล้วก็จะทำการบรรทุกมันและจะวางโครงสร้างเอง นี่เจ้าของเสื้อสีส้มครับ ส่วนเจ้าคันเขียวนี่จบแล้ว จบรายการเลยซื้อมา แปดหมื่นจบข่าวเลย คลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมารีวิวต่อไปมีอะไรขึ้นก็จะรีวิวให้ดูนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ